เรื่องต่อมาก็เรื่องของหนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้มีดราม่า เอาลูกชายของคุณการคุณเสกแล้วก็แฟนของลูกชายสองคนไปนั่งในรายการ นะก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องคดีความที่มีการไปยื่นคำร้องต่อศาล นะให้พาแม่ไปหาหมอจิตแพทย์ แล้วก็ห้ามใกล้นะห้ามใกล้ห้ามทำร้ายห้ามด่าอะไรทำนองนั้นนะเป็นคดีภายในครอบครัว หนุ่มกรรชัยเอาลูกชายเสกแล้วเอาแฟนลูกชายมาออกรายการแต่ไม่ได้เอาคุณการมาแล้วเอาทนายความมาออก นะครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่ากรรชัยจัดรายการไปเข้าข้างแม่ ไม่เข้าข้างลูกที่นั่งอยู่ในรายการ กรรชัยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ จนต้องมานั่งไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้ผมก็ไปนั่งดูอยู่พัก ก็เห็นมีคนดูเยอะนะตั้งเท่าไหร่สี่ห้าหมื่นคนนะ สี่สี่หมื่นห้ามั้งโอ้เยอะเลยดูไลฟ์สดพร้อมกันก็ถือว่าเยอะครับอย่างว่าคนดังนะผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ธรรมดาครับนะกรรชัยเขาชอบเล่นอะไรกับกระแส ชอบเล่นอะไรกับประเด็นที่มันหมิ่นเหม่นะครับเรื่องภายในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่หมิ่นเหม่มากแต่กรรชัยก็กล้าเล่น เรื่องคดีผัวผัวเมียเมียเมียหลวงเมียน้อยก็เอามาออกรายการในกรรชัยก็ชอบแนวนี้ อันนี้เรื่องภายในครอบครัวก็เอามาออกรายการก็ธรรมดาก็ต้องมีคนด่า นะคนชมก็มีคนด่าก็มีธรรมดา นะเป็นเรื่องธรรมดานะนะหนุ่มกรรชัยก็ต้องยอมรับได้เพราะว่าอะไรเพราะไอ้เรื่องผัวเมียเนี่ยบางคนก็ชอบเป็นเมียน้อยบางคนก็ชอบเป็นเมียหลวง นะครับนะนะนะกรรชัยก็ชอบเรื่องพวกนี้ นะเรื่องภายในครอบครัว อะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้เอามาออกอันนี้ก็เรื่องนี่ก็เรื่องคนดังฮะนักร้องดังซุปเปอร์สตาร์ เสก Loso อันนี้ก็เหมือนกันก็เอาเรื่องที่มันมันหมิ่นเหม่ละเอียดอ่อนนะเอามาเล่น นะกระโดนวิพากษ์วิจารณ์นะหาว่าเข้าข้างคุณการ นะครับนะก็ธรรมดาก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปคิดอะไรเยอะเออเออ นะครับ คราวนี้ผมอยากจะกราบเรียนนะครับในกรณีเรามีปัญหาในครอบครัวเนี่ยเราไม่ควรไปนั่งออกทีวีนะส่วนตัวผมนะ สมมุติว่าผมมีปัญหากับลูกผมเมียผมสมมุตินะ ผมคงไม่ไปนั่งออกทีวีหรอก ไม่รู้จะไปออกเพื่ออะไรนะนะครับ นะส่วนตัวผมนะ ปัญหาภายในครอบครัวเนี่ยเราไม่ควรให้ใครรู้ นะไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนในครอบครัวผัวเมียพ่อแม่ลูก คนอื่นไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนนะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงตระกูลเสก Loso กับคุณการนะ ผมหมายถึงตระกูลทุกตระกูลนะไม่ว่าคุณจะเป็นดารานักร้องคนดังอะไรนะครับถ้าคุณมีปัญหาผัวเมียนะคุณไม่ต้องไปออกรายการแล้วครับ นะคุณไปคุยกันเงียบๆดีกว่าเรื่องภายในครอบครัวคุณจะมานั่งประจานออกทีวีทำไมถ้าถามผมส่วนตัวนะ เออแต่บางคนก็อยากจะออกเนี่ยไม่รู้ทำไงนะ ก็ว่ากันไป นะแต่ถ้าถามผมนะครับเรื่องมันในครอบครัวควรจะเงียบๆนะครับมันต้องใช้ วิธีการเจรจาคุยกัน นะไปขออำนาจศาลหรืออะไรต่างๆนี่ผมส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเงียบๆไปดีกว่าโดยเฉพาะการ ไปฟ้องร้องไปยื่นคำร้องอะไรที่เกี่ยวกับบิดามารดาบุพการีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไม่สมควรนะ นะครับแต่ก็แล้วแต่คนนะ ผมก็เป็นพ่อคนผมคิดว่า อืม การจะไปฟ้องร้องอะไรที่เกี่ยวกับ บิดามารดาเนี่ยในศาลในส่วนตัวผมก็ย้อนแสงพี่เด แหละเออ นะครับอืม อืมย้อนแสงเลย อืมดีขึ้นไหม เอาหมุนไหมหมุนไปเรื่อยดีขึ้นไหมครับ เอ่อดีเรื่องครับ อืมด้วยความโง่ของตัวเองนะนะครับดีขึ้นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปศาลนะครับเรื่องภายในครอบครัว ถ้าเรามีปัญหากับแม่มีปัญหากับพ่อถ้าเราไม่อยากอยู่บ้านก็ไปอยู่ที่อื่นก็จบไป คงไม่ต้องไปฟ้องแม่ฟ้องพ่อหรอกถ้าถ้าเป็นผมนะผมส่วนตัวนะชัดขึ้นหรือยังครับ นะชัดนะ นะครับถ้าถ้าความเห็นส่วนตัวนะครับสัญญงสัญญาณชัดเจนนะ ก็ก็ ไม่รู้นะถ้าผมมีปัญหากับพ่อแม่นะผมไม่อยากอยู่บ้านผมก็ออกมากระจบ ผมคงไม่ต้องไปฟ้องพ่อฟ้องแม่นะครับ นะให้ศาลสั่งพาแม่ไปหาจิตแพทย์หรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าเป็นผมส่วนตัวนะอันนี้ผมส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวใครนะ นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องภายในครอบครัวไม่ควรเอาบุคคลอื่นมาเกี่ยวไม่มีใครเขามารู้ดีกับ ตัวเรามากกว่าเราและคนในครอบครัว อาจารย์ลงการเมืองช่วยประชาชนอ๋อแบบนี้ดีแล้วครับผมก็ไม่ไม่ไม่เล่นการเมืองนะครับนะ อืม เอ่อชาวบ้านอยากรู้คนดังๆมีปัญหาครอบครัวอ๋อนะครับ จากสวีเดนครับนะครับ อืม เออ มีคนถามว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์นะที่รามอินทรานะครับ นะครับอยู่ที่รามอินทรานะครับหนึ่งเก้าสี่ถนนรามอินทราซอยห้าสิบสองทับหนึ่ง โรงพยาบาลสินแพทย์นะ นะติดกับห้องเสื้อไพลินนะครับพิมพ์คำว่าห้องเสื้อไพลินนะครับ นะครับอ่า นะครับนะอ่านะฮะนะส่วนตัวนะ นะครับส่วนตัวผมคิดว่าผมคงไม่มานั่งออกทีวีแล้วนะก็แล้วแต่คนนะ อาจารย์ครับเงินการพนันผิดกฎหมายมันผิดอยู่แล้วครับการพนันไม่ก่อให้เกิดหนี้ นะพนันกฎหมายห้ามอยู่แล้วพรบการพนัน นะครับอืมนะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ เช่าขับรถมาชนเราแล้วไม่ยอมรับผิดจะจบยังไงเขาขับรถมาชนเราแล้วไม่ยอมรับผิดก็ไปแจ้งตำรวจนะครับ แจ้งตำรวจให้ตำรวจเขาดำเนินคดีไป แค่นั้นเองครับ ครอบครัวนี้เขาชอบเอ่อฉายแสงอ๋อก็ว่ากันไป นะครับนะ นะมาออกทีวีมันก็เป็นขี้ปากเขาไม่ได้อะไรขึ้นมานะถ้าถามผมนะเป็นขี้ปาก เออเป็นขี้ปากชาวบ้าน อืมไม่รู้แล้วแต่คน นะอืม อืม โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักหนุ่มกรรชัยประกาศเลิกทวิตชั่วคราวแจงไม่ได้เข้าข้าง การอืมก็ว่ากันไปนะครับ ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกหนุ่มโทรป่วนคุกคามน้องโอลิฟ นะน้องโอลิฟนะครับ ก็ที่ชอบแต่งตัวโป๊แม่ค้าโรตีแม่ค้าโตเกียวที่เชียงใหม่ ก็ ก็แต่งตัวให้ระมัดระวังหน่อยนะหนูนะนะเพราะว่าเราเราไปแต่งตัวผ่าอก โชว์หน้าอกหน้าใจมันก็บางคนมันก็อาจจะคนหื่นๆก็อาจจะโทรมาคุกคาม นะก็ธรรมดาก็แต่งตัวให้มันสุภาพนิดนึง นะก็แล้วแต่นะอย่างว่าสิทธิส่วนบุคคลใครจะแก้ผ้าขายของหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับก็คงห้ามอะไรใครไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกค้าโกงเงินทอนแอบซุกตังใส่กระเป๋าอ้างได้ไปได้ไม่ครบขาดไปห้าร้อยอันนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกงนะ นะครับที่ไทยรัฐเมื่อวานนี้นะฮะข่าวไทยรัฐนะครับ ไปซื้อของในตลาดนัด เขาทอนเงินทอนอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาแบงค์ห้าร้อยเก็บในกระเป๋าแล้วก็บอกว่าทอนไม่ครบขาดไปห้าร้อยแล้วก็ขอห้าร้อย นะขอขอห้าร้อยมา เนี่ยก็ทำให้แม่ค้าก็เสียเงินไป แบบนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกง นะเอ่อเป็นการแสดงข้อความเท็จและได้ไปซึ่งทรัพย์สินของบุคคลอื่น นะครับ เนี่ยพวกฉ้อโกงเยอะธนาธรติดโควิด สิบเก้า ผลตรวจเป็นบวกหลังเดินทางกลับจากกลับจากต่างประเทศก็หายไวๆนะครับคุณธนาธรนะฮะ นะหายไวๆครับคุณธนาธร นะรถไฟจีนลาวผู้โดยสารทะลุหกแสนขนสินค้า หนึ่งจุดเจ็ด แสนตันเนี่ยดูฮะ ของเราก็ยังมีปัญหาเรื่องลูกรังกันอยู่นะ ผมดูแล้วเนี่ยการพัฒนาเนี่ยทำไปทำมาลาวนี่จะแซงหน้าเราแล้วนะ นะจากลาวไปจีนสมัยก่อนใช้เวลาหนึ่งเดือนตอนนี้เหลือวันเดียว ธุรกิจการค้าก็เจริญแต่ของเราก็มัวแต่เรื่องอะไรนะ เอ่อวิตกกังวลเรื่องถนนลูกรังอยู่เนี่ย นะครับ นะ ผลสอบวินัยร้ายแรงเนตรนาคสุขอ่าเสร็จแล้วนะครับเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าคดีบอส นะบอสที่ชนตำรวจบอสบอสเครื่องดื่มชูกำลังที่ขับรถชนตำรวจทองหล่อตายนะครับว่ามีการทุจริตหรือไม่ นะ นะนะผลวินัยร้ายแรงเสร็จแล้ว นายกสั่งปราบแหล่งกบดานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในต่างแดน นะครับพวก เอส เอ็ม เอส หลอกลวงประชาชนอยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็จะตามล่า อันอันนี้ดีมากเลยครับนะเนี่ยนะฮะ นะนะครับเนี่ยที่ว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิพูดเนี่ยดี อันนี้ต้องชื่นชมรัฐมนตรีชัยวุฒินะ นะชัยวุฒิรัฐมนตรี ดี อี เอส บอกว่านายกสั่งปราบแหล่งกบดานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในต่างแดนแก้ปัญหาคนไทยถูกหลอกโอนเงินลั่นปีหกห้าปัญหา เอส เอ็ม เอส ต้องลดลง โอ้อันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี เอส เอ็ม เอส หลอกลวงประชาชนเยอะ ก็ฝาก นะครับนะฝากรัฐมนตรีชัยวุฒินะ ช่วยดำเนินการเนี่ยฝากท่านนายกด้วยนะ ไหนๆก็ไม่ยอมออกแล้วก็ช่วยทำงานด้วยนะฮะทำงานให้หนัก อืมถ้าตำรวจบุกเข้าบ้านตอนกลางวันเอาตัวเราไปตรวจฉี่ได้ไหมครับได้ครับถ้าเขามีเหตุอันควรสงสัยนะได้ครับ นะเอ่อทำได้ครับถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราจะไปกลัวอะไรครับอ่านะครับไม่ต้องกลัวนะฮะนะครับ อืมนักอ่านข่าวบางคนบอกเราไม่มีปัญญาเอ่อขึ้นเอ่ออะไรเอ่อจ่ายค่าอะไร ค่าโดยสารรถไฟฟ้าก็ขอโทษไปแล้ว ผมก็รู้คนนั้นเป็นใครก็เป็นผมก็รู้จักดี นะก็คงไม่มีอะไรก็ผิดพลาดกันได้ชีวิตนะ